เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป จัน เอ๋ยจันที่ลอยบนฟ้า
ซึ่งวันที่เรามาเดินเนี่ยก็วันเสาร์คนก็จะค่อนข้างเยอะโอ้มีแบบอาหารคาวอาหารทานเล่นทุกคนก็ลองแวะมาเดินที่ ตลาดถนนคนเดินเซาะกราวได้ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของคบตุ๊ดสร้างบ้านนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับหนึ่งเช่นเคยอีกแล้วครับผมเรียกว่าวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้มาที่จังหวัดบ้านเกิดของตัวเองก็คืออยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เย้แล้วผมเรียกว่าวันนี้เนี่ยก็มาถ่ายงานแถวๆนี้ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราทำ vlog พาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยกันว่ามีความน่าสนใจอะไรกัน ซึ่งบอกเลยว่าหนึ่งเองเป็นคนบุรีรัมย์แต่ไม่เคยเที่ยวในตัวเมืองบุรีรัมย์กันเลย ซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวหนึ่งจะพาทุกคนไปดูว่าถ้าคุณเนี่ยมาเที่ยวที่เมืองบุรีรัมย์ของเราแห่งนี้มีสถานที่อะไรที่ท่องเที่ยวกันบ้างแล้วก็บอกเลยว่าไม่ได้มี plan นะรู้แค่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปถามคนพื้นที่เอาแล้วกันว่ามีอะไรน่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะมาท่องเที่ยวในตัวเมืองของบุรีรัมย์แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าต้องไปลูกชิ้นยืนกินแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นที่ลูกชิ้นยืนกินอย่างแน่นอน แต่เอาเป็นว่าเมื่อเรามาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมก็ไหนๆเป็นลูกหลานชาวบุรีรัมย์แล้วก็เลยขอพามาทุกท่านกับสถานที่แรกก็คือศาลหลักเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์เองเอามาเหมือนว่าไหว้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานอย่างแท้จริงขนาดเป็นคนบุรีรัมย์นะยังไม่เคยมาเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยครับทุกคนตามหนึ่งไปเลยโอ้โห ครับผมก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของทริปนี้เลยแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าใครมาเที่ยวที่บุรีรัมย์ก็ลองมาสักการะนะครับที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปดูว่าถ้าเรามาเที่ยวที่ตัวเมืองบุรีรัมย์เนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการถามคนแถวนี้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยตอนนี้ช่วยเขาโปรโมทนิดนึงไหนๆก็ชอบโปรโมท อยู่แล้วนะผมทางด้านนี้ครับผมเขามีการจัดงานกับมินิมาราธอน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับซึ่งจะจัดกันวันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวบุรีรัมย์ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการวิ่งมาราธอนนะก็สามารถมาสมัครได้เลยก็คือมีตั้งแต่ในเรื่องของ fun run แล้วก็มินิมาราธอนค่าสมัครห้าร้อยบาทด้วยกันสำหรับ ห้า กิโลแล้วก็ ห้าร้อยห้าสิบ บาทสำหรับ สิบ กิโลนะครับผมเขาก็มีเสื้อหลากสีหลากไซส์มีถึง ห้า เอ็กซ์ แอล เลยทีเดียวก็คือเรียกว่าใครที่จะมาร่วมกิจกรรมก็สามารถ คิว อาร์ Code แล้วก็ติดต่อเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านนี้ได้เลยก็คือ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ด้วยกันนั่นเองนะครับหลังจากที่เราไหว้พระแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวรอบตัวเมืองบุรีรัมย์ต่อไปเราไปกินลูกชิ้นยืนกินแล้วทุกคนไป ครับผมทุกคนอย่างที่หนึ่งบอกว่าวันนี้หนึ่งมาที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็แล้วก็ไม่ได้มีการ plan ไว้เลย เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครแนะนำได้ดีเท่าเจ้าของสถานที่ที่นี้ เดี๋ยวเราเจอกลุ่มหนึ่งแล้วเราจะไปถามว่าถ้ามาเที่ยวบุรีรัมย์เนี่ยเราจะต้องไปที่ไหนกันบ้างนี่กลุ่มแรกกลุ่มแรกเราเจอแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขยับมาตรงนี้ร้อนลูกขยับมา เป็นคนบุรีรัมย์เลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
พี่อยากรู้ว่าสมมติว่าพี่เนี่ยมาเที่ยวที่บุรีรัมย์แล้วก็ไม่ได้ plan เลย
อืม
จะเที่ยวที่ไหนดีที่นี่
อ่าก็ลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟ
ลูกชิ้นยืนกินร้านไหนคือร้าน original รู้ไหม
ร้านร้านป้านก
ร้านป้านก
ร้านป้านงนี่คือ original เลย
yes
ต้องไปกินร้านนั้นเลย อร่อยที่สุด
ใช่
ไปที่ไหนอีก
แล้วก็เขากระโดง
เขาก็ต้องไกลจากที่นี่ไหม
ไม่ไกลเท่าไหร่พี่
โอ้โห แล้วแบบมีที่ไหนอีกถ้าสมมติว่าคนไม่ไม่อยากไปเที่ยวไกลๆอยากเที่ยวในตัวเมือง
อันนี้หลักเลยก็คือช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต
ช้างไปขี่ช้าง
ไม่ใช่อุ๊ย
เอา
ไปดูบอลไปอะไรอย่างนี้ไปนั่งชิลก็ได
ไปดูบอลอ๋อก็คือเป็นสิ่งอีกหนึ่งสิ่งบอกจริงๆบุรีรัมย์เนี่ยเขาดังเรื่องของสนามฟุตบอลจ้า
้ ใช่แล้วก็มีลิซ่าพี่ลิซ่า
ลิซ่าอ่ะ Let's kill สิ
เฮ้ย
หรือต้องเป็น
ไม่ได้
หรือต้องเป็นเพลงใหม่ว่าไม่ใช่
ไม่ได้
แล้วอยากยามกลางคืนนะนั่งชิลมีแนะนำไหม
อุ้ยแรงนะก็มีนั่งที่ไลลี่ตลาดริมรางรถไฟ
โอ้โหนะครับผมที่ว่าเห็นไหม
ก็มีอาหารกินเยอะแล้วก็
อร่อยไหม
อร่อยอยู่นะ
ผู้อ่ะ
อร่อย
พี่
ผู้อ่ะ ผู้อ่ะ
อุ้ยพูดได้เหรอ
เออนิดนึง
เยอะแยะหาตามทางเลยค่ะ
โอเคขอบคุณน้องๆทั้งสามคนมากเลยนะครับอย่าลืมฝากติดัตามเพจพี่ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขอแคสเดี๋ยวขอไอจีสามคนนี้ขึ้นแนะนำว่าโสดหรือเปล่านะคะ
คร บ ได้ครับ ตายแล้ว
ขอบคุณครับผมทุกคนและนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่ที่เขาบอกว่าถ้ามาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะไม่มากินลูกชิ้นยืนกินก็คือว่ามาไม่ถึงเลยกลายเป็นอีกหนึ่ง signature ของการที่คนมาเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์ต้องมาที่นี่นะซึ่งหนึ่งเองเนี่ย ก็ไม่เคยมีโอกาสมากินที่เดียวกันถือว่าวันนี้ครับก็เป็นครั้งแรกกับการมากินลูกชิ้นยืนกินซึ่งจริงๆอะภาพแต่ก่อนอะมันอาจจะเป็นแบบร้านที่อยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการปรับปรุงออกมาเป็นเหมือนกับว่าศูนย์รวมลูกชิ้นยืนกินข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านไหนจะเป็นเจ้าแรกที่แบบว่าดังมากๆแล้วก็มีความน่าสนใจอะไรตามกันไปด้านบนเลยครับโอ้โหทุกคนก็เรียกว่าตรงนี้เนี่ยก็อยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์เลยก็ว่าได้ซึ่งเรียกว่าแทบจะเป็นของฝากของขึ้นชื่อของที่แบบว่าถ้ามาบุรีรัมย์แล้วได้ไม่มากินถือว่ามาไม่ถึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่าด้านในมีร้านอะไรน่าสนใจกันบ้างตามกันไปเลยครับ อ่าได้มาแล้วทุกคนเราก็ขอบคุณร้านนะลูกชิ้นบ้านนี้ก็คือเข้ามาปุ๊บเจอเลยแล้วก็เมื่อกี้แอบถามพี่เราว่ามาเที่ยวบุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกว่าให้ไปสนามฟุตบอลเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากินนี้เสร็จเราตามไปสนามฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันด้านมุมนู้นแล้วกัน ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง อืม น้ำจิ้มมันจะแบบออกหวานหวานไม่เผ็ดมาก น่าจะเป็นคนที่ชอบหวานอาทิตย์หน้ามาชิมเลยจ้ะ โอ้ก็คือจะบอกว่าลูกชิ้นมันก็คือลูกชิ้นแหละแต่จริงๆก็คือน้ำจิ้มอ่ะมันก็จะมีความ เข้มข้นมันจะมีความหวานแล้วมีความเพิ่มเป็นน้ำจิ้มมะขามซึ่ง มันก็ได้มีในกรุงเทพนะก็เลยเป็นว่าก็สำหรับใครที่มาที่บุรีรัมย์เนาะก็ ลองแวะมาซื้อรับประทานเป็น signature ถือว่ามาบุรีรัมย์แล้วไม่ไม่มากินลูกชิ้นยืนกินที่ลิซ่าแนะนำก็ถือว่ามาไม่ถึงแล้วก็เมื่อกี้ถามพี่ ร้านขายลูกชิ้นว่ามาเที่ยวบุรีรัมย์ ต้องไปที่ไหนซึ่งเขาบอกว่าให้ไปสนามฟุตบอลก็โอเคเดี๋ยวเราไปเตะบอลกัน เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวเราไปไปที่กันที่สนามฟุตบอลเปล่า ครับผมก็เรียกว่าวันนี้น่าเสียดายมากๆเลยเพราะว่าเรามาไม่ทันรอบที่เขาเปิดให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไป walk in เดินเยี่ยมชมด้านในได้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีเหมือนกับมีกลุ่มนักเรียนนะครับผมที่เข้ามาทัวร์แล้วก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาดูบรรยากาศด้านในก็ลองไปดูช่องช่องอื่นๆแล้วกันเชื่อว่ามีหลายช่อง คงจะได้ไปแล้วล่ะก็เรียกว่าวันนี้ก็มาถึงด้านหน้าแล้วแต่ไม่มีโอกาสเข้าไปด้านในสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีเป็นรอบ walk in เป็นรอบๆนะครับผมในช่วงของถ้าจะมาดิมาวันอาทิตย์รอบจะเยอะกว่าพอดีมาวันนี้มาวันเสาร์ไงก็อาจจะเต็มเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ที่อื่นกันที่น่าสนใจซึ่งเขาบอกว่าตอนเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปเดินตลาดเซาะกราวแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาร้านที่ชิลนั่งฟังเพลงกันกับการมาทริป จังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันครับไปครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับบรรยากาศตอนกลางคืนของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยหนึ่งอยู่ที่ถนนคนเดินของเรานะครับหรือว่าหรือว่าถนนคนเดินเซาะกราวนะเซาะกราวเนี่ยก็เป็นภาษาเขมรเขาบอกว่าแปลว่าแบบว่าเออต่างจังหวัดชนบทอะไรเอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะพาไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศในงานถนนคนเดินของเรากันเลยครับตามมา ซึ่งวันที่เรามาเดินเนี่ยก็วันเสาร์คนก็จะค่อนข้างเยอะ โอ้มีแบบอาหารคาวอาหารทานเล่นทุกคนก็เรียกว่าใครที่มาเที่ยวบุรีรัมย์ก็ลองแวะมาเดินที่ ตลาดถนนคนเดินเซาะกราวได้ เป็นหนึ่งสิ่งที่หากินยากมากๆคือในกรุงเทพแบบแทบไม่ค่อยมีเลย ซึ่งบอกว่าถ้าใครคิดถึงสมัยเด็กๆที่เคยกินแบบว่าพวกข้าวจี่ร้านนี้เดี๋ยวเราซื้อไปชิมกันคนบอกเลยนี่น่ากินมากดูดิ อร่อย กินเราก็ถึงสมัยเด็กเลยตอนสมัยเด็กๆอ่ะเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาปั้นปั้นปั้นอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ ไปปิ้งที่บ้านแล้วก็ทาไข่แบบนี้แล้วก็จะมีความเค็มๆเวลากินก็คิดถึงสมัยเด็กเลยทุกคน เรียกว่าก็เป็นแบบสิ่งที่เราทำให้กินแล้วก็ย้อนนึกถึงแบบสมัยตอนเด็กๆเนาะเอาละ สนุกน่ารักมาก ต้องบอกว่าใครที่มาเที่ยวบุรีรัมย์นะจริงๆบุรีรัมย์ก็มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมี สนามกีฬาแล้วก็มีอาหารของกินอร่อยขึ้นชื่อก็สามารถมาที่นี่ได้กับตลาดเซาะกราวนะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งร้านแน่นอนฝากติดตามอย่าเพิ่งไปกลับไปไหน ตอนนี้ก็ขอชิมก่อน ตอนนี้เราสั่งน้ำอยู่เราก็เต้นเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักศึกษาตอนสมัยแบบแต่ก่อนก็เป็นแบบนี้แหละไปเปิดกล่องเปิดหมวกรับบริจาค ก็ขอความร่วมมือนะก็ช่วยกันคนละนิดคนละน้อยเพื่อแบ่งปันน้ำใจให้กัน อันนี้อยู่มัธยมหรือมหาลัยอะครับ
มสาม
มมือน้องเขามสามเอง ห่างจากเราเยอะมาก เก่งมาก
โปรโมทพวกหนูให้
ชื่ออะไรอ่ะเอาไมค์มาที่เลย บงอะไรมา สดๆเดี๋ยว present ให้เลยครับผมชื่อวงอะไรครับ อะไรนะ
Circle
แปลว่าอะไรครับ Circle วงกลมอ๋อนะ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยโอ้โหวันนี้ รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ให้น้องๆเลยนะครับสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ร่วมเป็นสนับสนุนให้กับน้องๆได้นะครับน้องๆอยู่ม สาม ใช่ไหมลูกโรงเรียนอะไรครับ
บุรีรัมย์พิทยาคม
บุรีรัมย์พิทยาคมเออลูกหลานชาวบุรีรัมย์นะเขาบอกว่าคุณพี่หาใส่ได้เลยค่ะคุณพี่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ เด็กๆเล่นเพลงสิลูกหนึ่งบทเพลงเร็วเดี๋ยวพี่จะช่วยหนูหาเงินเพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป จัน เอ๋ยจันที่ลอยบนฟ้า ไม่มีวันนั้น วันที่จันเต็ม ดวงขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณน้องๆด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยแล้วก็ร่วมสนับสนุนน้องๆให้เป็นทุนการศึกษาด้วยนะครับขอบคุณครับฝากติดตามพี่ด้วยนะลูกคบตุ๊ดสร้างบ้านนะจ๊ะ ขอบคุณครับเด็กสู้นะครับเด็กๆ
เปิดเพลงไหนเปิดเมื่อไรยังสวยงาม
สวัสดีครับทุกคนนะครับผมก็เมื่อวานพาทุกคนไปทัวร์ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับผมก็เรียกว่าหนึ่งเองเนี่ยก็เหมือนได้มากลับบ้านของตัวเองเนาะแล้วก็ได้เห็นความน่ารักไม่ว่าเราจะไปถามใครทุกคนก็ยินดีที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบอกเลยว่าคนบุรีรัมย์น่ารักมากๆแล้วก็หนึ่งรู้สึกว่า ถ้าทุกคนมีโอกาสได้มาเที่ยวที่บุรีรัมย์นะครับผมก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่บุรีรัมย์บ้านของหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับช่องคบตุ๊ดสร้างบ้านด้วยแล้วกันแล้วก็พยายามจะหาคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอครับทุกคนแบบนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวไปทำงานอื่นต่อแล้วนะดูสิเหงื่อออกมาแล้วบ๊ายบาย